ถือว่าเป็นงานใหญ่ส่งท้ายปีของจังหวัดเชียงรายเลยนะคะ กับงานเชียงรายดอกไม้งามครั้งที่ 16 ค่ะ ก็งานจัดที่สวนตุงแล้วก็คมนครเชียงรายนะคะ ตั้งแต่ 27 ธันวาคมนี้แล้วเขาจัดยาวไปจนถึง 19 มกราคมปีหน้าเลยนะคะ เดี๋ยวมายพาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศ ดอกไม้เมืองหนาวนับล้านดอกที่นี่กันค่ะ ไปค่ะคุณผู้ชมไปชมการตกแต่งพันไม้ดอกไม้ประดับ ไม้ดอกเมืองหนาวหลากหลายสายพันธุ์นะคะ อย่างเช่นดอกทิวลิป ดอกลิลลี่ แล้วที่สำคัญก็คือดอกไม้ทั้งหมดที่จัดแสดงอยู่ในงานนี้นะคะ เป็นดอกไม้ของพื้นที่เมืองหนาวที่จังหวัดเชียงราย ก็คือเพาะปลูกที่จังหวัดเชียงรายเองเลยนะคะ โดยสวนจะเปิดให้เข้าชมตั้งแต่ 7 โมงเช้าเลยค่ะ ไปจนถึง 4 ทุ่ม นอกจากนี้ก็ยังมีกิจกรรมดนตรีในสวนทุกวันเสาร์ด้วยนะคะ ตั้งแต่เวลา 18 นาฬิกาเป็นต้นไป ก็ย้ำกันอีกครั้งค่ะว่างานเนี่ยจัดตั้งแต่ช่วงสิ้นปีนี้ 27 ธันวาคม ยาวไปจนถึง 19 มกราคมปีหน้าค่ะ ที่มายบอกว่างานนี้เป็นงานใหญ่ของจังหวัดเชียงรายนะคะคุณผู้ชมเพราะว่าเมื่อสัปดาห์ก่อนเนี่ยค่ะที่ขนส่งจังหวัดเชียงรายเขาก็มีกิจกรรม Big Cleaning Day ค่ะ เพื่อต้อนรับเทศกาลท่องเที่ยวสีสันนครเชียงรายโดยเฉพาะเลยนะคะ ใครผ่านไปแถวที่ขนส่งจังหวัดเชียงรายเนี่ยก็ไปชมเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของเชียงราย เพราะว่าเขามีการ paint สีกันบนผนังบนกำแพงแบบนี้นะคะ ก็แวะกันไปได้เพราะว่าคนแถวนั้นเขาบอกว่าเป็นจุดเช็คอินใหม่ของนักท่องเที่ยวเลยค่ะ